ขอเชิญท่านพลเอกประวิตรวงสุวรรณครับท่านขอเวลาสิบนาทีเชิญครับ <c oughs> กาบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านผู้มีเกียรติกับผมพลเอกประวิตรวงสุวรรณหัวหน้าพักพลังประชารัฐสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พักพลังประชารัฐในฐานะหัวหน้าพักร่วมฝ่ายคา้านพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพักพลังประชารัฐได้เข้าชื่อเสนอยติอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจนางสาวแพรทองทานชินวัฒนนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มีพฤติการอันไม่อาจไว้วางใจได้ให้ บริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ต่อไปอีกประเด็นแรกการนายมเดินเดินดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจผิดพลาดล้มเหลววันนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัสเกิดปัญหาทุกยาก ทุกขัวละแหงปัญหาปากท้องไม่ได้รับการแก้ไขอย่างที่รัฐบาลได้ให้คำมั่นสัญญาพนักงานถูกเลิกจ้างบริษัทห้างร้านปิดกิจการจำนวนมากการแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดผิดที่ผิดทางประชาชนเกิดปัญหานี่สินทั้งในระบบ ด้านนอกระบบนี่ครัวเรือนสูงถึงร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ราคา,ข,าข้าวโพดข้าวมันสำปะหลังราคาอ้อยปาล์มน้ำมันพืชผลทางการเกษตรตกต่ำตลาดหุ้นดำดิงเศรษฐกิจไทยมืดมนรัฐบาลกลับนิ่งเฉย ไม่มีมาตรการใดๆมาแก้ปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนจริงๆผมพยายามเอาใจช่วยท่านนายกให้แก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนได้สำเร็จนะครับเพราะเห็นว่านายกรัฐมนตรีเคยบริหารด้านเศรษฐกิจมาก่อนด้านธุรกิจมาก่อนคงมีประสบการณ์ ที่จะมาช่วยประเทศชาติใดบ้างแต่ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้นซ้ำยังถอยหลังไปอีกจนดีพีจของไทยลังท้ายในกลุ่มอาเซียนประเทศอาเซียนและที่สำคัญคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดขาดความรู้ ความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจด้วยการตัดงบประมาณนับแสนล้านบาทที่ควรจะอัดฉีดเข้าสู่เศรษฐกิจแต่นายกลำตรีกับเอาเงินก้อนนี้ไปจากเงินหมืน่นซึ่งธนาคารโลกและกองทุน IMF ได้ออกมาเตือนแล้วว่าการแจกเงินหมื่นไม่ได้ผลควรกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านโครงการต่างๆแทนถ้านนายกฯดีได้ศึกษาข้อมูลเศรษฐกิจอย่างรอบคอบในทุกด้านวันนี้คนไทยคงจะไม่ลำบากทุกใจในเรื่องปากท้องอย่างแสนสาเหตุสาหัสเช่นนี้ท่านจะนำพาประเทศให้รอดพ้นปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรประเด็นต่อมาผมห่วงประเทศชาติเป็นอย่างมากและไม่สบายใจ ต่อการดำเนินนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงคือเรื่อง MOU 44ที่วันนี้ท่านพาประเทศชาติสู่ความเสี่ยงต่อการสูญเสียดินแดนและทรัพยากรทางทะเลมูลค่ามหาศาลที่น่าเศร้าใจคือลูกเรือของประเทศไทยที่นายกรันปรีรับปาก ว่าจะนำกลับมาแต่นี่ก็ผ่านมาสี่เดือนแล้วก็ยังไม่ได้กลับในฐานะที่ผมทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดทั้งชีวิตเป็นผู้บัญชาการหารบกเป็นรองนายยกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผมทราบดีว่างานด้านผลงานด้านความมั่นคงไม่ใช่เรื่องง่าย จำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ในหลายๆมิติอย่างมากผมเห็นใจท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องมาเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องที่ท่านไม่มีประสบการณ์แต่เรื่องความมั่นคงของชาติสำคัญอย่างยิ่งประเทศชาติไม่ใช่เวทีที่จะให้มือสมัครเล่น มาซ้อมมือได้นะครับประเด็นที่สามการบริหารราชการแผ่นดินของนายยกรัฐมนตรีโดยเฉพาะร่างกฎหมายประกอบธุรกิจสถาบันเทิงครบวงจรที่เรียกว่าเอ t นเทอร์เน็ตเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์รัฐบาลพยายามที่จะผลักดันมันมีช่องทำให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบายเอื้อประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง ขอย้ำว่าคาทุนโนจะนำชาติไปสู่ความายนะอันตรายอย่างที่สุดเพราะจะทำให้สังคมอ่อนแอและเกิดธุรกิจสีเทาติดตามมาอีกมากซึ่งทุกวันนี้การปล่อยปะละเลยในเรื่องต่างๆก็ส่งผลให้ไทยได้กลายเป็นแหล่งรอกเงิน ธุรกิจสีเทาปัญหายาเสพติดอาัญากรรมและพนันออนไลน์มากมายอยู่แล้วอีกประเด็นสำคัญคือนายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาได้ตามร,มรัฐธรมรมนูญมาตราร้อยหวงเล็บสี่และวงเล็บ5ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ท่านได้ทำนิติกรรม อำพรางยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงเรื่องการถือหุ้นบริษัทอาาัลไพคัพแอนด์สปอร์ตขับจำกัดกัดทั้งๆท,ท,ที่รู้ว่าเป็นที่ดินทรีีสง์ท่านไม่ควรแสวงประโยชน์ในทางที่ผิดนอกจากนั้นท่านได้ปล่อยปะละเลย ให้บุคคลในครอบครัวมากระทำให้เกิดผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ท่านประธานที่เคารพการที่บุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีได้เรียกแกนนำของพรรคการเมืองไปพูดคุยในการจัดตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทรงล่า และบุคคลในครอบครัวของท่านในอุัฐมนตีทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือพรรคสอบไปในทางครอบงำหรือไม่เรื่องนี้ขอให้เป็นไปขอให้ขอให้เป็นไปตามการตรวจสอบขององค์กรที่เกี่ยวข้องต่อไปผมจะเป็นผลจะเป็นอย่างไรนั้นผมเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินท่านเองทั้งหมดที่เปล่าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้น ไม่ใช่กล่าวหาด้วยความอาคติแต่ตามหลักฐานข้อเท็จจริงทุกท่านทุกประการสอสอของพรรคพลังประชารัฐอีกสี่ท่านจะนำเสนอในรายละเอียดต่อไปผมขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้โดยเฉพาะท่านนายกรัะมมตรีประชาชนทุกคนที่รับฟังในสิ่งที่ผมพูดผมเป็นคนพูดไม่เก่ง อาจไม่กระฉับกระเถงเท่ากับตอนเป็นหนุ่มๆ <c oughs> ผมยึงใช้ใจบรรดาลแรงบริหารประเทศให้สำเร็จมาได้อย่างหลายอย่างส่วนนายกรัฐมนตรีเป็นคนหนุ่มสาวที่ยังแข็งแรงผมเชื่อว่าท่านบริหารประเทศด้วยสติปัญญามีความอ่อนน้อมแต่หนักแน่นในหลักการยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าครอบครัวและพวกพ้องประชาชนจะชื่นชมและยอมรับทั้งเอง ครับผมขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับโชคดีครับขอบคุณไม่ต้องตบมือครับไม่ต้องไม่ต้องตบมบอครับต่อไปครับท่านนายกปีจะขอที่แจงครับเชิญท่านนายกปีครับค่ะเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ และสมาชิกอันทรงเกียรติทุกท่านค่ะเชื่อว <si suppression> ่าหลังจากนี้นะคะก็จะมีทางสมาชิกทางฝ่ายค้านนะคะขึ้นมาอภิปรายในประเด็นต่างๆต่อจากนี้อีกหลายท่านนะคะแล้วก็ดิฉันก็พยายามจะตอบทุกๆหัวข้อนะคะจะได้มีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะสำหรับสมาชิกหัวหน้าพักพระองค์ชรัตปวุโสนะคะ เมื่อกี้ที่ฉันได้ฟังท่านพูดนะคะเราได้จับเวลาด้วยนาฬิกาตัวเองนะคะท่านพูดประมาณ10นาทีนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะไม่เป็นความจริงคะ่ะขอบคุณคะ่ะ